สวัสดีค่ะทุกท่านคะ EP นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอ เรื่องราวของห้องประหารนะคะ เปิดห้องประหารดินแดนสุดท้ายของนักโทษก่อนหมดลมนะคะ EP นี้นะคะดิฉันจะลอดกำแพงไปยังคุกบางขวางนะคะ เพื่อเปิดห้องประหารดินแดนสนธยาจุดจบสุดท้ายของนักโทษเด็ดขาดที่ต้องโดนประหารชีวิตนะคะเมื่อกลายเป็นนักโทษเด็ดขาดนะคะถูกศาลคำสั่งประหารชีวิตตามขบวนการนักโทษสามารถยื่นถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษได้ภายใน 60 วันซึ่งกรมราชทัณฑ์จะดำเนินการประมวลเรื่องราวข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและเหตุผลที่จะถวายความเห็นขึ้นไปตามลำดับขั้นตอนจนถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ส่งต่อไปยังนายกรัฐมนตรีเพื่อนำความกราบบังคมทูลและเมื่อมีพระบรมราชวินิจฉัยลงมาอย่างไรกรมราชทัณฑ์จะแจ้งรายละเอียดต่อนักโทษรายนั้น ซึ่งหากมีพระราชกระแส ให้ยกฎีกาหรือไม่พระราชทานอภัยโทษทางกรมราชทัณฑ์จะแจ้งให้เรือนจำบังคับโทษประหารชีวิตนักโทษรายนั้นโดยไม่ชักช้า และในวันนี้นะคะเราจะพาไปทำความรู้จักขั้นตอนประหารชีวิตด้วยการฉีดสารพิษ ในเรือนจำกลางบางขวางจังหวัดนนทบุรีอย่างละเอียดกันเลยนะคะ เปิดขั้นตอนประหารชีวิตนะคะ ในการดำเนินการประหารชีวิตด้วยการฉีดสารพิษนั้นมีทั้งเหมือนและต่างจากการประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าบ้างในบางขั้นตอนนะคะซึ่งหลังจากที่เรือนจำกลางบางขวางได้รับคำสั่งจากสำนักนายกรัฐมนตรี หรือคำสั่งใดก็ตามนะคะที่มีอำนาจถูกต้องตามกฎหมายให้ดำเนินการประหารชีวิตนักโทษเด็ดขาด ที่ถูกศาลตัดสินลงโทษประหารชีวิต เรือนจำก็จะมอบหมายหน้าที่ให้ฝ่ายทะเบียนประวัติผู้ต้องขังทำการตรวจสอบหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับนักโทษประหารว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันกับคำสั่งที่ให้ดำเนินการประหารชีวิตหรือไม่เพื่อป้องกันการประหารผิดคนเช่นเดียวกับการประหารชีวิตด้วยการยิงเป้านะคะ ผู้ที่เกี่ยวข้องในการประหารชีวิตนักโทษด้วยการฉีดยาพิษนะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะ 1. หัวหน้าชุดพี่เลี้ยง1นาย 2. พี่เลี้ยง3นายต่อนักโทษประหาร1คน 3. หัวหน้าชุดผู้ไปรับยาและสารพิษ1นาย 4. เจ้าหน้าที่รับยาและสารพิษ3นาย 5. เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย1นาย 6. เจ้าหน้าที่ฝ่ายทัณฑปฏิบัติ2นาย 7. เจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนประวัติ 4 นาย 8. ช่างภาพ 1 นาย 9. ผู้ให้สัญญาณการประหารชีวิต 1 นาย ก็คือหัวหน้าชุดประหารนั่นเองนะคะ 10. เจ้าหน้าที่ฉีดยาและสารพิษ 3 นายนะคะ เมื่อรับคำสั่งคุมตัวนักโทษออกจากแดนขังสู่แดนประหาร เจ้าหน้าที่ทั้งหมดก็จะไม่มีทางรู้ล่วงหน้านะคะ เพราะว่ากรมราชทัณฑ์จะเป็นการแจ้งโดยทางลับที่สุด และทำการจัดวางกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษ ให้มีความพร้อมในทุกจุดของเรือนจำเพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ เจ้าหน้าที่ชุดประหารเมื่อรับทราบคำสั่งแล้วจะจัดเตรียมสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ที่ใช้ในการประหารชีวิต เช่น ตรวจสอบความพร้อมของห้องประหาร เตียงประหาร สายยางสำหรับเดินน้ำยาและสารพิษ ห้องสักขีพยาน ถุงมือยาง อาหารมื้อสุดท้าย ดอกไม้ ธูปเทียน รวมทั้งนิมนต์พระหรือตัวแทนศาสนาอื่นที่นักโทษประหารนับถือไว้นะคะ และแจ้งไปที่กองทะเบียนประวัติอาชญากรสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้จัดส่งเจ้าหน้าที่มาร่วมดำเนินการด้านการตรวจสอบประวัติบุคคลทั้งก่อนและการประหารชีวิต รวมทั้งทำหนังสือแจ้งกรรมการ ซึ่งมีหลายหน่วยงานให้รับทราบนะคะ เพื่อมาร่วมเป็นสักขีพยานนะคะ สำหรับการประหารชีวิตนักโทษก็จะเริ่มในเวลาประมาณ 11 นาฬิกานะคะ เจ้าหน้าที่รับยาและสารพิษพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ก็จะเดินทางไปรับยาและสารพิษที่กรมราชทัณฑ์จังหวัดนนทบุรี ซึ่งอยู่ตรงข้ามเรือนจำกลางบางขวางนะคะ ซึ่งมีตัวยาและสารพิษที่จะต้องใช้กับนักโทษประหารดังนี้นะคะ 1. สารโซเดียมเพนโททัล 2. สารแพนคูไรเนียมโบรไมด์ 3. สารโพแทสเซียมคลอไรด์ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะปล่อยให้นักโทษทำใจนะคะ โดยเขียนพินัยกรรมสั่งเสียนะคะ เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะคะ เจ้าหน้าที่ทำหน้าที่พี่เลี้ยงจะเข้าไปเบิกตัวนักโทษประหารจากห้องควบคุมภายในแดน ซึ่งปัจจุบันนี้ได้ทำการควบคุมห้องนักโทษประหารไว้ 2 แดนนะคะ ก็คือแดน 2 แล้วก็แดน 5 นะคะ นำตัวไปที่ศาลาเย็นใจหน้าห้องประหารด้วยการยิงเป้าเดิมนะคะ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนก่อนการประหาร การนำนักโทษไปศาลาเย็นใจจะให้นักโทษนั่งรถกอล์ฟโดยมีพี่เลี้ยงดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ และแวะที่ศาลเจ้าพ่อ เจตคุปต์นะคะ เพื่อให้นักโทษกราบไหว้เช่นเดียวกัน เมื่อถึงศาลาเย็นใจนะคะ เจ้าหน้าที่ทะเบียนประวัติผู้ต้องขังและเจ้าหน้าที่จากกองทะเบียนประวัติอาชญากรนะคะ จะเข้ามาทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติ ตำหนิแผลเป็นและพิมพ์ลายนิ้วมือ เพื่อตรวจสอบว่าเป็นบุคคลเดียวกันกับที่มีคำสั่งให้ประหารชีวิตหรือไม่นะคะ เสร็จแล้วจะให้เขียนจดหมายและทำพินัยกรรม ต่อจากนั้นก็จะเปิดโอกาสให้โทรศัพท์หาญาติได้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ซึ่งสมัยที่ใช้วิธีการยิงเป้าจะไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์อย่างเด็ดขาดนะคะ หลังจากโทรศัพท์สั่งเสียญาติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้อำนวยการส่วนควบคุม หรือเวรผู้ใหญ่จะเข้ามาอ่านคำสั่ง ยกฎีกาให้นักโทษประหารฟัง แล้วนำตัวไปนั่งที่เก้าอี้ขาว หันหน้าไปทางวัด บางแพรกใต้ พี่เลี้ยงจะนำดอกไม้ธูปเทียนให้นักโทษประหารกราบไหว้ไปที่พระอุโบสถของวัดนะคะ จากนั้นก็จะนำตัวไปที่ห้องประหารด้วยการฉีดสารพิษ ซึ่งอยู่ด้านหลังฝั่งขวาของห้องประหารด้วยการยิงเป้านะคะ สถานที่หมดทุกข์นั่นเองนะคะ โดยยังไม่ผูกตาของนักโทษนะคะ บรรยากาศ ภายในห้องประหาร ดินแดนสุคติภูมิ บริเวณห้องประหารด้วยการฉีดสารพิษ จะมีห้องทาสีขาวขนาดกว้างประมาณ 2 เมตร คูณ 2 เมตร จำนวน 2 ห้อง อยู่ในช่องทางก่อนเข้าถึงจุดประหาร ด้านในสุดของทั้งสองห้อง จะมีช่องหน้าต่างมองทะลุไปยังอีกห้องหนึ่ง ถ้าประหารเพียงรายเดียวก็จะใช้เพียงห้องเดียว แต่ถ้าทำการประหารมากกว่า1ราย จะใช้ห้องนี้พร้อมกันทั้งสองห้อง ภายในห้องก็จะมีอาหารมื้อสุดท้าย วางไว้พร้อมด้วยน้ำดื่ม พี่เลี้ยงก็จะเข้าไปอยู่ในห้องนี้กับนักโทษ โดยมีการปิดล็อกประตูด้านนอกไว้ พี่เลี้ยงจะเปิดโอกาสให้นักโทษรับประทานอาหารจนอิ่ม และชวนคุยเพื่อให้นักโทษคลายเครียด เสร็จจากมื้ออาหารสุดท้ายก็จะมีพระสงฆ์มานั่งในห้องที่สามารถมองทะลุได้จากช่องหน้าต่างของห้องที่ควบคุมตัวนักโทษประหารไว้ พระสงฆ์จะเทศนาให้กับนักโทษฟังเป็นครั้งสุดท้าย นักโทษประหารจะถวายดอกไม้ธูปเทียนที่ถือมาให้พระสงฆ์เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการทางศาสนา ในกรณีที่นักโทษประหารนับถือศาสนาอื่น ก็จะให้ประกอบพิธีทางศาสนาที่นับถือภายในห้องนี้เช่นกัน เมื่อเสร็จขั้นตอนทางศาสนาพี่เลี้ยงก็จะแจ้งให้หัวหน้าชุดพี่เลี้ยงที่อยู่นอกห้องทราบ หัวหน้าชุดจะประสานกับเจ้าหน้าที่ฉีดยาและสารพิษ เมื่อทุกอย่างพร้อม หัวหน้าชุดพี่เลี้ยงจะไขกุญแจห้อง ให้พี่เลี้ยงนำตัวนักโทษเข้าสู่ห้องประหาร ซึ่งพี่เลี้ยงจะนำผ้ามาปิดตาของนักโทษ ก่อนนำตัวไปยังห้องประหารชีวิต ภายในห้องที่ใช้ในการประหารด้วยการฉีดสารพิษ จะมีเตียงนอนอยู่จำนวน2เตียง พื้นเบาะของเตียงเป็นสีดำ ความสูงของเตียงประมาณ 1.2 เมตร มีด้านข้างยื่นออกมาทั้งสองข้าง แบบกางแขนนอน ที่เตียงจะมีเข็มขัดสำหรับรัดตัว 5 เส้น ที่กางแขนมีเข็มขัดสำหรับรัดแขนข้างละ2เส้น เตียงทั้งสองตั้งห่างประมาณ 2.5 เมตร ทั้งสองเตียงนี้มีชื่อเรียกว่าเตียงประหาร เมื่อสังหารขอขมานักโทษ ที่หัวเตียงจะมีขาตั้งสำหรับแขวนถุงน้ำเกลือ เมื่อนำนักโทษเข้ามาในห้องประหาร จะให้นักโทษนอนลงที่เตียงประหาร ใช้เข็มขัดรัดตัว 5 จุด ดังนี้นะคะ 1. รัดที่ศีรษะบริเวณหน้าผาก 2. รัดที่หน้าอก 3. รัดที่หน้าท้อง 4. รัดที่หน้าขา 5. รัดที่ข้อเท้า จากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ฉีดยาและสารพิษ จะนำถุงน้ำเกลือมาต่อเข้าที่หลังมือของนักโทษประหาร ทำการปล่อยน้ำเกลือให้เดินเข้าสู่กระแสเลือดของนักโทษ ซึ่งยังไม่มีสารพิษเจือปนแต่อย่างใด ถ้าประหารเพียงรายเดียวจะใช้เพียงเตียงเดียว แต่ถ้าประหารมากกว่า1ราย จะใช้เตียงทั้งสองในการประหารชีวิตพร้อมกัน โดยจะนำเข้ามาประหารครั้งละ 1-2 ราย จนกว่าจะหมดจำนวนที่มีคำสั่งให้ทำการประหารชีวิต ที่ข้างเตียงประหารจะมีเครื่องตรวจจับสัญญาณเต้นของหัวใจ ซึ่งเจ้าหน้าที่ฉีดยาและสารพิษ จะต่อสายติดเข้ากับที่ร่างกายของนักโทษ ที่จอมอนิเตอร์เห็นสัญญาณการเต้นของหัวใจ เป็นเส้นกราฟขึ้นลง และเสียงดังเป็นจังหวะไปเรื่อยๆ พี่เลี้ยงและเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ จะทำการขอขมาต่อนักโทษที่นอนอยู่บนเตียง แล้วมายืนรออยู่ที่ข้างห้อง บริเวณหัวเตียงประหารจะมีหน้าต่างกระจกบานใหญ่1ห้อง เหนือกระจกจะมีไฟสีเขียว สีเหลือง และสีแดงติดอยู่ ภายในห้องหน้าต่างกระจกจะมีการต่อสายน้ำเกลือออกจากห้องออกไปที่เตียงประหาร ที่ปลายสายน้ำเกลือด้านหนึ่งจะต่อเข้ากับปุ่มกด และที่ข้างปุ่มกดจะมีหัวอัดไซลิงค์ซึ่งมีไว้สำรองสำหรับกรณี ปุ่มกดขัดข้อง ส่วนปลายสายอีกด้านจะต่อเข้ากับใต้ถุงน้ำเกลือ ซึ่งได้ต่อสายไปที่หลังมือของนักโทษไว้แล้ว โดยจะปิดทางเดินยาและสารพิษไว้ก่อน ปุ่มกดจะมีด้วยกันทั้งหมด2ชุด ชุดละ3ปุ่ม ทั้ง3ปุ่มนี้จะบรรจุสารพิษปุ่มละชนิด ห้องนี้เรียกว่าห้องฉีดสารพิษ ที่ปลายเตียงประหารจะมีห้องกระจกสีทึบอยู่ห้องหนึ่ง ถ้ามองจากห้องประหารออกไปจะมองไม่เห็นอะไร แต่ถ้ามองจากในห้องนี้ออกมาที่ห้องประหาร จะสามารถมองเห็นเหตุการณ์ต่างๆภายในห้องประหารได้อย่างชัดเจน ห้องนี้ก็คือห้องของกรรมการและสักขีพยาน ซึ่งทั้งหมดจะมานั่งดูการดำเนินการประหารชีวิต ภายในห้องนี้ตั้งแต่เริ่มต้น จนกระทั่งนักโทษได้สิ้นใจไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เริ่มกระบวนการประหารนะคะ เมื่อคณะกรรมการและสักขีพยานพร้อมแล้วนะคะ ก็จะทำการมัดตัวนักโทษ ให้ติดกับเตียงประหารพร้อมกับเดินสายน้ำเกลือเข้าเส้นเลือดที่หลังมือเป็นที่เรียบร้อย เริ่มกระบวนการประหารนะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่และสักขีพยานพร้อมแล้วนะคะ ก็จะทำการมัดนักโทษให้ติดกับเตียงประหารพร้อมกับเดินสายน้ำเกลือเข้าเส้นเลือดที่หลังมือเป็นที่เรียบร้อย ผู้ให้สัญญาณการประหารชีวิตก็จะสะบัดธงแดงลงนะคะ เพื่อให้สัญญาณว่า ดำเนินการประหารได้ เจ้าหน้าที่ฉีดสารพิษก็จะปิดทางเดินน้ำเกลือ สายที่มาจากถุงน้ำเกลือ แล้วเปิดทางเดินสายที่มาจากห้องฉีดสารพิษแทน จากนั้น จะดำเนินการฉีดสารพิษเข้าไปในสายน้ำเกลือพร้อมกับไฟทั้ง3สีเหนือหน้าต่าง กระจกสว่างขึ้นตามลำดับนะคะ ขั้นตอนการประหารชีวิตก็จะมีอยู่3ขั้นตอนนะคะ 1นะคะ เมื่อไฟเขียวสว่างขึ้น เจ้าหน้าที่จะกดปุ่มฉีดสารโซเดียมเพนโททัลชนิดผงละลายน้ำปริมาณ 20-25 ซีซี เข้าสู่กระแสเลือดของนักโทษ ยาชนิดนี้นะคะจะทำให้นักโทษประหารหลับลึกไม่รู้สึกตัว 2. เมื่อไฟสีเหลืองสว่างขึ้น เจ้าหน้าที่จะกดปุ่มฉีดสารเพนคูไรเนียมโบรไมด์ชนิดน้ำ ปริมาณ 50 ซีซี เข้าสู่กระแสเลือดของนักโทษ ยาชนิดนี้นะคะจะทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวและทำให้ระบบการหายใจหยุดทำงานนะคะ 3นะคะเมื่อไฟแดงสว่างขึ้นนะคะเจ้าหน้าที่จะกดปุ่มฉีดสารโพแทสเซียมคลอไรด์นะคะชนิดน้ำปริมาณ 50 ซีซีเข้าสู่กระแสเลือดของนักโทษเป็นชนิดสุดท้ายนะคะยาชนิดนี้ก็จะทำให้หัวใจหยุดเต้นซึ่งมีผลทำให้เสียชีวิตในที่สุดนะคะในระหว่างที่ยาและสารพิษทั้ง3ชนิดเดินเข้าสู่กระแสเลือดของนักโทษเส้นกราฟที่จอมอนิเตอร์ของเครื่องตรวจจับ การเต้นของหัวใจ จะแคบลงและทิ้งระยะห่างมากขึ้น เรื่อยๆนะคะ เสียงสัญญาณการเต้นของหัวใจก็จะดังช้าลงช้าลงช้าลงจนกระทั่งเส้นกราฟเปลี่ยนเป็นเส้นตรงพร้อมกับเสียงดังยาว ซึ่งหมายถึง เสียงเตือนจากเครื่องว่าหัวใจของร่างกายที่อยู่กับเครื่องตรวจจับการเต้นของหัวใจได้หยุดทำงานไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นเวลาปกตินะคะที่ใช้กับคนไข้ทั่วไปหมอและพยาบาลก็จะรีบเข้ามาช่วยกันปั๊มหัวใจของคนไข้เพื่อช่วยชีวิตให้ฟื้นขึ้นมานะคะแต่สำหรับนักโทษประหารนะคะเขาก็จะปล่อยให้สัญญาณดังอยู่เช่นนั้นนะคะเป็นเวลาไม่น้อยกว่า10นาทีเพื่อให้แน่ใจว่านักโทษประหารได้สิ้นใจไปแล้วนะคะพี่เลี้ยงก็จะเชิญแพทย์มาตรวจร่างกายของนักโทษ เพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อแพทย์ประกาศว่านักโทษประหารชีวิตได้เสียชีวิตไปแล้วผู้ให้สัญญาณการฉีดยาและสารพิษก็จะสั่งให้พี่เลี้ยงนำร่างของนักโทษลงจากเตียงประหารเจ้าหน้าที่ฉีดยาและสารพิษ จะมาถอดสายน้ำเกลือและสายตรวจจับชีพจร ออกจากร่างกายของนักโทษ เจ้าหน้าที่ทุกนายจะทำการขอขมาต่อร่างของนักโทษประหารอีกครั้ง พี่เลี้ยงจะช่วยกันปลดเข็มขัดที่รัดตัวของนักโทษออกทุกเส้นแล้วช่วยกันนำร่างของนักโทษ จากเตียงประหารมาไว้บนถาดอลูมิเนียมจากนั้นก็จะนำถาดดังกล่าวใส่เข้าไปในช่องเก็บศพที่มีอุณหภูมิเย็นจัดซึ่งตั้งอยู่ในห้องประหารนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็จะปิดช่องเก็บศพใส่กุญแจล็อกไว้ทิ้งศพไว้ภายในนั้น1คืนนะคะรุ่งเช้าก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเปิดล็อก ช่องเก็บศพ นักโทษชั้นดีที่อาสามาก็จะช่วยกันตัดตรวนออกจากเท้า ของร่างนักโทษประหาร แล้วช่วยกันอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายทาแป้ง จัดใส่เสื้อผ้าให้ใหม่พร้อมกับมัดตาสังให้เรียบร้อยก่อนบรรจุลงโลงศพ จากนั้นก็จะส่งศพออกทางประตูผีที่ใช้มาตั้งแต่ยังมีการยิงเป้านะคะนำศพไปเก็บไว้ที่ช่องเก็บศพนักโทษประหารของวัดบางแพรกใต้เพื่อรอให้ญาติมารับไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ เป็นไงคะขั้นตอนการประหารชีวิตนักโทษนะคะ เราก็เพิ่งเคยได้ฟังนะคะสำหรับบางท่านนะคะ แต่บางท่านก็อาจจะได้เคยฟังมาแล้วนะคะ ดิฉันเห็นว่าน่าสนใจนะคะ ดิฉันก็เลยนำมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะคะ สำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังท่านใดนะคะ ฟังแล้วนะคะอาจจะไม่สบายใจนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ทั้งนี้นะคะการรับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Sitcase Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ EP หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะสำหรับ EP นี้ก็ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ ดิฉันขอขอบพระคุณนะคะ ข้อมูลจาก สปริงนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ติดตามกันใหม่นะคะ EP หน้านะคะ จะเป็นเรื่องใดก็โปรดติดตามนะคะสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ EP หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ EP นี้ก็ลากันไปด้วยภาพของเตียงประหารชีวิตนะคะ โดยการฉีดสารพิษเข้าสู่ร่างกายนะคะ เป็นการประหารนักโทษนะคะ EP นี้ก็ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ